มาแล้วจ้ะทุกคนเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเสร็จนะ สามีก็ชวนไปที่เซ็นทรัลวิลเลจนะคะกะว่าจะพาลูกไปกินข้าว แล้วนางก็ไปช้อปปิ้งไม้กอล์ฟจ้า สรุปก็คือฉันน่ะอยู่บนรถใช่ไหม แล้วฉันก็รู้สึกว่าเออฉันไม่อยากอยู่ในห้องแอร์ ฉันไม่อยากอยู่แอร์ ฉันไม่อยากอยู่บนรถ ก็เลยพาลูกลงไปเล่นของเล่นนะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่แมสใช่ปะไปมาก็คือจะขีดค่ะ ก็คือจะเป็นลมที่เซ็นทรัลวิลเลจค่ะ เออสรุปข้าวเครื่องก็ไม่ได้กิน สามีก็ซื้อของเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้าน แล้วเนี่ยวันเนี้ยก็นอนทั้งวัน เอฟเฟกต์ของอีไข้หวัดใหญ่นี่คือแบบร้ายแบบร้ายเกินอะไปฉีดวัคซีนเหอะอย่าเป็นเลยขอร้องนะคะ นี่ก็ใช้อันนี้ตลอด